ตัวอะไรนะฮะ
ตัวละหมื่นห้าร้อยครับส่งเขา
ชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อยพร้อมส่งครับไป ที่ไหน
เหล่าขวัญ
เลาขวัญนะไปกาญจนบุรีครับ เอาดูครับกี่ตัว สิบห้าตัวครับเป็นตัวเมียทั้งหมดครับ เดี๋ยวดูครับตัวไหนบ้างนะครับ ตัวละหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยพร้อมส่ง กำลังจะคัดครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวแดงนี่ขายไปไหนนะฮะ นาเขาเบาอะ เอาเอาในห้อยคัด สิบห้าตัวครับตัวละหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ
เข้าไปหมดเลย
ใช่ไหมใช่ไหม เออ ตัวนี้ด้วยมั้ยนี่ด้วยไหม
ได้ คู่นั้นแหละเป็น
คู่นี้เออ อ่ะ
นี่ตัว
เอาดูนะครับ ตัวละหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยครับ ฟรีค่ารถครับ โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่ใช่รับขาย
สิบเอ็ด สิบสอง ตัวขาวนั่นแก
มีคนไหม มีไม่ใช่
ไม่มี
ยังไม่ได้ขาย
เอาตัวกลางเอาตัวกลาง มีตัวกลางอ่ะใช่ไหม
มีปะมีคนไหม
ไม่มีเอาแล้วตัวไหนเราก็นั่น เอาไล่ข้างล่างขึ้นมาอีกครับนะเดี๋ยวผมยืนกันให้ เอา อ่ะตอนนี้สิบสองแล้วนะ อ่ะไปเลย
พวกในรัง
ในรางนี้มันเนี่ย <laughs>
นี่สองตัวป่ะ
อยู่ในรางก็มีนะ
ไม่ลามไม่ ไม่ลามไม่
ในรางไม่ใช่
ตัวขาว
เออ
นี่สามตัวเลย
อ่ามาแล้ว
เดี๋ยวเลย เอา
เอาดีๆสิลูก ยังทันนะยังทันนะ เดี๋ยวให้มันเข้าดิมันหมุนออกไปเอา เอามาลูกมาเอามาลูกมาตัวที่สิบสามครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ โอ้โอ้ เอานับให้ดีนะเนี่ย เราว่าสิบหกนะ
เดินตัวละเดี๋ยว รับก่อน
หก
สิบหก
ตัวหน้าว่าเพชร
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาละ
นี่ตัวนี้
เดี๋ยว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 นิ่งก่อน
เอา เอาตัวไหนออก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิตัวไหน
ตัวนี้ไม่พ้นสี่
ตัวนี้เหลืออีกตัวตัวนู้นหน้าขาวดูดิ เออมีสี่ไหม
นี่พ่นสีนั้น
พ้นสี่
นี่มั้งตัวนี้กับตัวนี้
พ้น นี่ตัวนี้ไม่มีสี่นะ
เออเออขึ้นมา
ตัวนี้ไม่ใช่ ไหลเข้าไป ไป ไป เออ เอาไล่กลับมาอีกครับ
กี่ตัวสอง
เอาไม้สาม ตัวเมียทั้งหมดใช่ไหมในห้อย
ตัวผู้สองตัวครับ
ตัวผู้สอง นี่ใช่ไหมอ๋อใช่ เอาแล้วตัวนั่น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  ใช่ไหมพ้นสี่น่ะเออน่ะ
แม่นแม่น
ไปเลาะไปเฮ้ยตัวนี้ อึ๊บไป
สิบห้าไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะสิบห้าตัวครับ
เอายังพร้อมพร้อมไหมอ่ะ
คอดคอด
พร้อมยัง พร้อมไหม
อ่ะประตูเปิดเปิดประตู
ไม่พอหรอก ทางไม่ดีแล้ว
ใช้บริการของในคอร์ดนะครับคอร์ดอู่ทอง มัดมัดยัง
บัวนั่งบัวน้อยนั่น
ขึ้นเสร็จแล้วจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเอาใบย้ายมา หมื่นห้าร้อยนะครับพี่น้องย้ำกันอีกทีนึงอู้ พร้อมส่งครับอำเภอ อู้
เราควัน
เลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ไปลูกไป ไปกลับ พอดีไปเลย
ไปลูกไป
ไปลูกไป
ตัวเมียสิบสามตัวผู้สองครับ
ไปเลย
พร้อมส่ง
ห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยพร้อมส่ง ไปกาญจนบุรี
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
ข้างข้าง
ไปทางนู้น
โอ้หมดนะครับใส่หมด
ข้าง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  โอ้โหรถไม่พอ
โอ้โหรถกว้างจัดรถกว้างจัด
ตอนน้าไม่ไปแล้ว แม่ติดจะสวยวะ
รถกว้างนะครับใส่ได้สบายครับ ใส่ได้จุมากๆตกลงผู้ใหญ่กวางซื้อใช่ไหมหรือไง อ่ายังไม่เอาอีกแก
รอรอเดี๋ยวหาตังค์ก่อนยังไม่จบ
<laughs> นี่นะครับคอกเบ่งได้สวยนะครับคอกทำจากสุพรรณครับ
ประจำการ แกเชือกระวังรถจะไหล
ระวังรถไหลระวังรถไหล
ระวังรถไหลนะ มาเช่าไหลขาออก
ขาออกขาออก เอาขาเข้าไป เลี้ยงแถว กาญจนบุรีครับ อำเภอเลาขวัญ โอ้โห เบาๆเอาใส่ได้อีก
ใส่อีกห้าตัว
ค่ารถคิดยังไงโลอะไร
ค่ารถคิดยังไงขอดประมาณ
ค่ารถ ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้าร้อย
ก็ประมาณ
นี่ครับ
กิโลเมตรละห้าบาท
นี่ครับคอกเบ่งสวยครับ รถในขอดนะครับรถเบ่งสวย ทำคอกสวยครับ จุได้เต็มที่ ค่ารถ ห้าพันห้าร้อย นะครับถามเขาแล้วเรียบร้อยครับผม โอ้โหเบาลูกเบา
ใส่ได้อีกห้า
ใส่ได้อีกใส่ได้อีกเลี้ยงตัวแล้วเรียบร้อยแล้ว
ได้ค่าน้ำมันกัน ได้ค่าน้ำมัน โอ้ยขาดทุนไปสี่ร้อยกันไหนใช่ไหมเนี่ย พวกอะขาดทุนกำไร ขาดทุนไม่พอ ไอ้โชคไปกูก็ไม่ขาดทุนนี่ไง
ข้าไปย้าย รถข้าไปย้าย
ต้องการเนี่ย
รถไม่ไหลแล้วนะ
รถไม่ไหลแล้วอ้าวสบายครับรถนี้ รถมาจากอู่ทองนะครับ ไปเลาขวัญกาญจนบุรีครับผม